คนจะดีใช่ดีเพราะมีพระ แต่เลยละข้อธรรมคำสั่งสอน พระจะช่วยอวยชัยและให้พร แด่นิกรผู้มีธรรมประจำใจ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์วันเสาร์วันที่ห้าเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วครับผม ในช่วงเวลาบ่ายวันเสาร์วันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์อันเป็นของดีของวิเศษขององค์ท่านเจ้าพระคุณ พ่อท่านลีธัมมธโร แห่ง วัดอโศการามนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ ของดีของวิเศษวิเศษของท่านพ่อลีที่ ทุกๆท่านกำลังได้ชมในขณะนี้เป็น พระพุทธชินราช ซึ่งองค์ท่านท่านพ่อลีได้สร้างแล้วก็ปลุกเสกในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ใน สมัยที่องค์ท่านพ่อลีนั้น ยังจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นวัตถุมงคลทิพย์รุ่นแรกๆขององค์ท่านพ่อลีก็ว่าได้นะครับผม เมื่อเอ่ยนามถึงองค์ท่านพ่อลีธัมมธโร พระอริยสงฆ์แห่งวัดอโศการามเมืองสมุทรปราการ ก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักหลายๆท่านก็จะถึงบางอ้อได้ดีนะครับผม เพราะว่าด้วยบุญญาบารมีของ ท่านพ่อนี้ ขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศถึงต่างแดนและอีกประการหนึ่งท่านพ่อนั้นเป็นศิษย์ อาวุโสพระ ลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ขององค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุพจารย์สายพระป่าพระกรรมฐานนั่นเองนะครับผม ท่านพ่อลีชื่อเดิมหรือว่านามเดิมของท่านนั้นชื่อว่าชาลี นามสกุลนารีวงศ์ ท่านเกิดที่เมืองอุบลราชธานี ท่านได้ถือกำเนิดเกิดกายในวันที่สามสิบเอ็ดเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อย สี่สิบเก้า แต่ถ้า นับเป็นปีปัจจุบันนั้นก็คือปีพศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับผม ท่านเกิดที่ตำบล ยาง โยภาพ อำเภอม่วงสามสิบ เมืองอุบลราชธานี หรือว่าเมืองนักปราชญ์นี่แหละครับผม เมื่อท่าน อายุครบบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ท่านก็ได้บวชหรือว่าอุปสมบทในวันที่ หก เดือนพฤษภาคม ปีพศสอง พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับผม ท่านบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้สองพรรษา ปรากฏว่าได้มีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนาจากลูกศิษย์ท่านผู้ใหญ่ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่เดินธุดงค์ผ่านมานี่แหละครับผม ดังนั้นองค์ท่านพ่อลีนี้ก็ได้มีความเลื่อมใส ออกติดตาม เพื่อจะไปสู่สำนักของบุพาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั่นเอง ท่านพ่อลีได้ถวายตัวเป็นลูกศิษย์องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุพาจารย์สายพระป่าพระกรรมฐาน แล้วก็ได้รับข้อวัดปฏิบัติทางด้านสมาธิภาวนากรรมฐานจากองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่น แล้วก็ได้ออกติดตามธุดงค์ไปกับองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เรียกว่าอย่างเคร่งครัดและเด็ดเดี่ยวตามแบบฉบับของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ฉันในบาตรฉันมื้อเดียวอยู่โคนต้นไม้เป็นวัดอย่างนี้เป็นต้น นะครับผม ธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพร ตามอ, องค์หลวงปู่มั่นนี่แหละครับผมอย่างเด็ดเดี่ยว ท่านเจ้าพระคุณท่านพ่อลีได้รับความเมตตาจากองค์หลวงพ่อปู่มั่นเป็นอย่างมากนั่นเองด้วยความที่องค์ท่านนั้นเด็ดเดี่ยว แล้วก็ ธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรในยุคนั้นสมัยนั้นเป็นป่าดงดิบล้วนๆอุดมไปด้วยสัตว์ร้ายนานาชนิดเสือช้างหมีและก็บรรดางูเห่างูจงอางอสรพิษทั้งหลายตัวทาก ไข้ป่าชุกชุมพวกบรรดา พวกกายทิพย์ที่มองมาเห็นภูตผีปีศาจยังเต็มป่าดงดิบอยู่นั้น องค์ท่านโพลีนั้นเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น จนเป็นที่ยกย่องได้รับความเมตตาจากองค์หลวงปู่มั่นเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับผม จนกระทั่งกาลเวลาผ่านมา ท่านพ่อได้ธุดงค์มาถึงภาคตะวันออก แล้วก็ได้มีโอกาสพำนักสร้าง วัดพระกรรมฐาน ในถิ่นแถบตะวันออกขึ้นมาวัดหนึ่งเป็นวัดแรกของท่านนั่นก็คือวัดป่าคลองกุ้งเมืองจันทบุรีนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นวัดพระกรรมฐานเป็นศูนย์รวม ของพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นที่จะต้องมาพักยัง วัดสำคัญในถิ่นภาคตะวันออกแห่งนี้เป็นเริ่มต้นเริ่มแรกนั่นเอง ดังนั้นวัดป่าคลองกุ้งนี้จึงถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมของพระสายกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริสโต สายท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เสากันตสีโล พระป่าพระกรรมฐานจะมารวมกันอยู่ที่นี่ ก่อนที่จะออกธุดงค์เผยแผ่ ในเรื่องข้อวัดปฏิบัติทางด้านวิปัสสนากรรมฐาน ยังภาคอื่นๆต่อไปนั่นเองนะครับผม ณวัดป่าคลองกุ้ง เมืองจันทบุรีแห่งนี้ เมืองเพชรเมืองพลอยนี่แหละครับผม องค์ท่านเจ้าพระคุณพ่อท่านลี ในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ท่านพ่อท่านลี ท่านได้ดำริสร้างพระพิมพ์ขึ้นมา เป็นครั้งแรกก็ว่าได้ สองสี่เก้าหก นี่แหละครับผม เป็นพระพิมพ์ที่ ศรัทธาญาติโยมผู้รู้ต่างเสาะแสวงหากันเป็นอย่างยิ่งนั่นเอง พระยุคแรกของพ่อท่านหลีที่เป็นยอดนิยมอยู่พิมพ์หนึ่งนั่นก็คือพิมพ์พระพุทธชินราชนั่นเองนะครับผม เป็นพิมพ์พระพุทธชินราชที่สวยสดงดงามนั่นเอง องค์พระพุทธชินราชนั้นถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวไทยของเรามาตั้งแต่ยุคครั้งสมัยกรุงสุโขทัยเป็นต้นมานะครับผม เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ในยุคเก่าๆนั้น มักจะจำลองแบบองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนี้ลงในวัตถุมงคลของท่าน นะครับผม อย่างเช่นในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ แปดห้าแปดหก นั้น ช่วงปี แปดห้า นั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นมา ประเทศไทยเรา ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนั่นเอง ดังนั้นฝ่ายศาสนาจักรจึงได้ หล่อรูปเหมือนองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชขึ้นมา แล้วก็ทำพิธีปลุกเสก อย่างยิ่งใหญ่ในปี แปดห้า จึงเรียกกันว่าชินราชปี แปดห้า เพื่อมอบให้กับทหารหารก็ดีประชาชนก็ดีจะได้บำรุงขวัญบำรุงจิตใจ เพื่อที่จะได้ป้องกันภัยจากสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่ง มีการทิ้งระเบิดอยู่อย่างกว้างขวางในเมืองไทยของเราด้วยนั่นเองนะครับผม ดังนั้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก องค์พ่อท่านหลี จึงได้ดำริสร้างพระพิมพ์เนื้อดินขึ้นมา หลากหลายพิมพ์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใบโพธิ์พนมมือก็ดี พิมพ์พระรอดก็ดี แล้วก็ที่สำคัญ ที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห่วงช่วงเวลานี้ก็คือพิมพ์ พระพุทธชินราชนั่นเอง เพราะว่าด้วย พุทธลักษณะขององค์พระพุทธชินราชนั้นถือว่าสวยสดงดงามที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับผม องค์ หลวงพ่อพระพุทธชินราชที่พ่อท่านลีได้ดำริสร้างขึ้นมานี้ ปี สองสี่เก้าหก ที่วัดป่าคลองกุ้งเมืองจันทบุรีนี้ จะเรียกว่าเป็นรุ่นแรกขององค์พ่อท่านก็ว่าได้ เป็นเนื้อดินนะครับผม ดีนอกแล้วก็ดีใน คำว่าดีในนั้นเนื้อหาวันนะนั้นจะเป็นดินที่พ่อท่านนั้นได้ขุดสระในวัดป่าคลองกุ้งขึ้นมานำดินนั้นมากรองน้ำนี่แหละครับผม นอกจากนั้นดีใน อีกหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นว่านมงคลร้อยแปด ในเนื้อพระพุทธชินราชนี้ยังอุดมมงคลไปด้วยพระกรุ เก่าๆที่ศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาได้นำมาถวายท่านไม่ว่าจะเป็นพระกรุ เมืองสุโขทัยพระกรุเมืองลพบุรีพระกรุเมืองสุพรรณบุรีพระกรุเมือง อยุธยาอย่างนี้เป็นต้น นอกจากนั้นดีในอีกประการหนึ่ง เนื้อหาวันณะของพระนั้น ยังอุดมมงคลไปด้วยผง วิเศษ ที่พ่อท่านได้ทำผงวิเศษขึ้นมาด้วยองค์ท่านเอง ก็ประมาณหนึ่งบาทพระนี่แหละครับผมนำมาผสมสร้างเป็นพระ รุ่นแรก ของท่านด้วยนั่นเอง นอกจากนั้นดีในอีกประการหนึ่ง ก็ยังมี ดิน จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ประเทศอินเดีย ซึ่งองค์พ่อท่านลีนั้นสมัยที่ท่านออกธุดงคกรรมฐานนั้น ท่านธุดงค์ไปเรียกว่าเจ็ดย่านน้ำสมัยยังเป็นป่าดงดิบ ทางตะวันออกก็ทะลุไปถึงกัมพูชา ทางตะวันตกท่านทะลุไปทางพม่าแล้วก็ธุดงค์ไปถึงอินเดียแล้วครับผม องค์พ่อท่านนั้นได้รวบรวมเอาดินศักดิ์สิทธิ์จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาพุทธสถานที่ประสูติ ตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน ท่านสะสมอของดีของวิเศษของศักดิ์สิทธิ์นำมา ผสมโขกรวมผสมของดีของวิเศษทั้งหมดรวมกันแล้วมากดพิมพ์พระนี่แหละครับผม ถือว่าดีในอย่างเป็นสิริมงคลยิ่งนักนั่นเองส่วนคำว่าดีนอกนั้นองค์พ่อท่านนั้นเป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์เป็นศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ที่รับความเมตตาจากองค์หลวงปู่มั่นเป็นพิเศษ ท่านได้แผ่พลังจิตลงมาใน พระเครื่องของท่าน รุ่นยุคแรกๆอย่างเช่นพิมพ์ชินราชนี่แหละครับผม สำหรับพิมพ์ชินราชเนื้อดินของพ่อท่านนั้นปีสองสี่เก้าหกนี้ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับผม เป็นพิมพ์สามเหลี่ยม พิมพ์สามเหลี่ยม ถัดจากขอบนั้นจะเป็นซุ้มเรือนแก้ว เหมือนซุ้มพระพุทธชินราชที่เราได้กราบไหว้สักการะบูชาอยู่ในทุกวันนี้ สวยสดงดงามอ่อนช้อยงามไปด้วยศาสตร์และศิลปะ เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงามยิ่งนัก มีมิติมุมมองให้เราได้เห็นได้ชม ตรงกลางประดิษฐานองค์พระพุทธชินราชนี่แหละครับผม เป็นปาง มารวิชัยนั่นเอง มารวิชัยก็คือปราบมารนั่นเองนะครับผม เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชนะมาร มารภายในแล้วก็มารภายนอก ศัตรูหมู่มารหรือสิ่งอุปสรรคข้อขัดข้องในชีวิตก็จะมาลายหายไปสิ้น ประดิษฐานอยู่บน บัวสองชั้นนี่แหละครับผม ท่านทำบัวสองชั้นแบบโบราณโบราณเป็นเม็ดบัวนี่แหละครับผม ชั้นที่หนึ่งแล้วก็ชั้นที่สองนั่นเอง ด้านหลังขององค์พระพุทธชินราชเนื้อดินปีเก้าหก ท่านผู้ลีวัดป่าคลองกุ้งเมืองจันทบุรีนั้นเป็นหลังเรียบนะครับผม เราจะเห็นมวลสารไม่ว่าจะเป็นผงวิเศษ แล้วก็พระกรุที่แตกหักชำรุดทั้งหลาย ลูกศิษย์ลูกหาได้นำมาถวายพ่อท่าน ที่ได้โม่แล้วก็โขกรวมลงใน บรรดาเนื้อดินวัตถุมงคลทิพย์ต่างๆ เกสรดอกไม้ ที่ ถวายสักการะบูชาพระเป็นเกสรดอกไม้แห้ง ท่านก็นำมาบดรวมลงผสมลงไปในเนื้อพระแล้วก็ผงวิเศษของท่านด้วยนั่นเอง ถือว่าเป็นของดีของวิเศษค่าควรเมืองนั่นเองนะครับผม สำหรับพิมพ์ที่แอดมิน นำมาประกอบรายการในห่วงช่วงเวลานี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับผม ถ้าเราเปรียบเทียบกับเหรียญบาทที่เราใช้ทุกวันนี้ ไซส์หรือว่าขนาดนั้นจะใกล้เคียงกันนั่นเอง เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี สุภาพสตรีแขวนก็สวยสดงดงาม พุทธคุณนั้นครอบจักรวาล โดยเฉพาะท่านผู้ลีนั้นเป็นผู้ที่มีพลังจิตสูง และก็เป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์นั่นเอง ท่านพ่อลี ท่านมาสร้างวัดอโศการาม ในยุค กึ่งพุทธกาลนี่แหละครับผม เป็นวัดที่ยิ่งใหญ่ไพศาลอลังการยิ่งนัก เป็นศูนย์รวมของพระป่าพระกรรมฐานด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับศูนย์รวมพระกรรมฐานวัดอโศการามแห่งนี้ แอดมินคราใดที่พอมีเวลาจะนำพาญาติ ญาติสนิทมิตรสหายมาทำบุญแล้วก็กราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ในวัดอโศการามนี้เป็นระยะระยะนั่นเองนะครับผม ท่านพ่อลีได้ละสังขาร ในวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่ สิริ อายุได้ ห้าสิบสี่ ปี พรรษาที่ สามสิบสาม แล้วครับผม ก็เรียกว่าสร้างความโศกเศร้าเสียใจ ให้กับศิษยานุศิษย์ทั้งทางใกล้และทางไกลเป็นที่ยิ่งนักนั่นเอง วัตถุมงคลทิพย์สมบัติทิพย์ของพ่อท่านนั้นไม่ว่าจะเป็นพระยุคแรกปี สองสี่เก้าหก ที่พ่อท่านดำริสร้างขึ้นที่วัดป่าคลองกุ้งเมืองจันทบุรีก็ดี หรือ พระพิมพ์เนื้อดินที่พ่อท่านสร้างวัดอโศกราม ในช่วงกึ่งพุทธกาลนั้นก็ดี ล้วนแต่มีอภินิหารประสบการณ์รอบด้านนั่นแหละครับผม แล้วก็เป็นที่เสาะแสวงหาของศรัทธาญาติโยมผู้รู้ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับผม พระพิมพ์พระพุทธชินราชเนื้อดินปี เก้าหก วัดป่าคลองกุ้งของพ่อท่านนั้น ความกว้างของพิมพ์เล็กนี่แหละครับผมก็ประมาณเซน ประมาณ หนึ่งจุดสี่ โดยประมาณนะครับผม หนึ่งจุดสาม หนึ่งเซนติเมตร หนึ่งจุดสาม เกือบจะ หนึ่งจุดสี่ โดยประมาณนั่นเอง ก็อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่ากำลังงามนะครับผม เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดีสุภาพสตรีแขวนก็สวยสดงดงาม เพราะว่ามีพุทธคุณ เรื่องของเมตตามหานิยม เป็นเลิศนั่นเอง เสริมดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรืองของผู้ที่สักการะบูชาเป็นเลิศด้วยนั่นเอง นอกจากนั้นยัง แฝงไปด้วย แคล้วคลาด คุ้มครองปกป้องคุ้มครองชีวิตเป็นเลิศด้วยนั่นเอง มหาโชคมหาลาภนี่แหละครับผมของดีของวิเศษสมบัติทิพย์ของพ่อท่านที่ได้มอบให้กับลูกศิษย์ลูกหาลูกหลาน ตั้งแต่ปี เก้าหก นี่แหละครับผม การเวลาผ่านมาลุ่งเกือบศตวรรษนะครับครับผมก็เจ็ดสิบปีเศษๆนี้ จึงเป็นที่เสาะแสวงหาของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ที่รู้นี่แหละครับผม ท่านจะเก็บนิมนต์เอาไว้ สักการะแขวนเดี่ยวก็มี บางท่านนั้นบอกว่า จะตกทอดเป็นมรดกตกทอดถึงลูกหลานด้วยก็มีนะครับผมความสูงขององค์ พระชินราชเนื้อดินปี เก้าหก ท่านพ่อลี พิมพ์เล็กนะครับผม จากฐานล่างไปถึง ยอดปลาย สูงสุดนี้ก็ประมาณสองเซนติเมตร ประมาณ สองจุดสาม แล้วครับผมอันนี้โดยประมาณนั่นเอง ก็อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่ากำลังงามนะครับผม ถ้าเราใช้กล้องส่อง เอ่อ เนื้อหาวันนะขององค์พระ ถ้าเป็นแสงธรรมชาติ จะเห็น เรียกว่าในเนื้อพระนั้น มีหลายสิ่งหลายอย่าง น่าชม น่ามอง ดูแล้วมีความสุขใจยิ่งนักนั่นเองนะครับผม ถึงขนาดบางท่านได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า เวลาเราเหนื่อยๆงานหรือว่าเครียดงานขึ้นมานี้ หยิบพระเครื่องขึ้นมาส่อง ทำไมถึงมีความสุข ท่านผู้รู้ได้กล่าวเอาไว้ว่า พระเครื่องของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ท่านมีพลังทิพย์อยู่ภายใน เมื่อเราส่องพระลงไปแล้ว เกิดสมาธินี่แหละครับผม พลังทิพย์นั้นจะดึงดูดจิตใจของเราให้สงบเย็น แล้วก็มีความสุข ได้ผ่อนคลายนั่นเอง เพราะฉะนั้น ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลายท่านมีโอกาสท่านจึงจะผ่อนคลายด้วยการส่องพระนี่แหละครับผม เมื่อจิตใจเยือกเย็นมีความสุข ก็จะเกิดปัญญา เหมือนได้พักจิตพักใจ จะเกิดปัญญาในการคิดค้นปฏิบัติหน้าที่การงาน ให้ลุล่วงต่อไปนั่นเองนะครับผม นี่คืออานุภาพของ คุณพระเครื่องนั่นเอง พระเนื้อจะแห้งนะครับผม มีความเบามีความแห้ง แล้วก็มีความเก่า เป็นธรรมชาติของพระเนื้อดินที่มีอายุมากๆนั่นเอง ยังเป็นพระที่สวยสดงดงาม มีหน้ามีตานะครับผม เห็นพระพักตร์ พระเนตร พระโอษฐ์ของท่านนั้นยังงามนะครับผม เส้นซุ้มรัศมีมีมิติ มุมมองให้เราได้เห็น ได้ชม บางท่านนั้น อาจจะนำไปเข้าชุดเล็กได้นะครับผม เพราะท่านเลี่ยมก็จะขยายปีกออกมาอีกสักนิดหนึ่ง ไปเข้าชุดเล็กก็ได้ เป็นองค์ประธานตรงกลางก็ได้นะครับผม ความเก่าความแห้ง เป็นครูของเรา เซียนพระโบราณจึงได้กล่าวเอาไว้ว่า ความรู้เกิดจากการลงทุนนั่นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมขึ้นมาอีก ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม พระจะ ไม่หนา แล้วก็ไม่บางมากนั่นเอง จะมีความเบานะครับผม ท่านใดที่มีสมบัติทิพย์ของพ่อท่านลี เก็บรักษาให้ดี อาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจนะครับผม ตกถึงลูกถึงหลานได้เลย สภาพยังสวยสมบูรณ์นะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมี แห่ง พ่อท่านลีธัมมธโร หากแม้นว่าพ่อท่านได้ทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระกระแสจิตแผ่พระสมีแผ่อิทธิบุญบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมี แห่งท่านโพลีธัมมธโร ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทิน ขอความมีอายุวันโนสุขังพลัง มีธนสารสมบัติ ปฏิภาณสมบัติ มรรคผลนิพพานสมบัติ ขอจงพึงมีพึงเกิดแด่ทุกๆท่าน ณ บัดนี้โดยทั่วหน้ากันเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ